เตงส่งรูปในไลน์ไปให้เขาดูแล้วใช่ไหม จริงนะ มั่นใจจริงๆนะเขาไม่อยากคุยกับแฟนชาวบ้านนี้ไง
โอ้ยสิซูมอย่าง
โอ้ยหลงเสียงหลงเสียง
คุย
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุย ชาแนลนะคะ มื้อนี้นะคือมั่นแหละ
บ่แม่นมันเป็นอันเทน
แบบระยิบระยับบ่
บ่แม่นท่านนางปลาทูมาหลายเนาะ
บ่แม่นไล่ผมดอกรุ่นนี่ว่ามาแตะงอนต่อผุนผม
บูลลี่แล้วหนึ่ง พี่น้องเอ้ย
บ่ได้ ตายตาย
มันบูลลี่น้อง บูลลี่น้อง
เฮ้ย
กูมันจะไปเวียน
มื้อนี้มากินข้าวแลงมานุสซี่นะคะ
แม่ เปีย
พี่น้องขาแล้วก็นี่เลยนะคะ
เออต้องมาตะกี้ก็เปิดเสียงไฟแต่นะ
เรามาเจอสาวสวย
อุ้ยสวยใส่นะอุ้ยหน้าคือเหลื่อมจ้ะ
มื้อนี้เป็นวันศีลดับเพิ่นก็เลยออกมาได้พี่น้อง
อยู่
ฝ่ามือเมื่อกี้มาบนที่ตรงนี่
ขอบคุณนิลุยชาแนลไอ้นิลุยไปรับเมลี่ที่บ้านมากินข้าวที่บ้านสวนนุซี่
ได้ยินเสียงไม่รีบเว้าอยู่บ่
เพิ่นมาขับกินที่เฮียเลยว่ากินอยู่ทางสี่แยก
อยู่โอ้ย ฟาด บ่ได้กินง่ายดอกทูบกับเทียนบ่มีกูบ่ได้กินนะคะ
ขันฝนตกมาถึงเที่ยถูกเพี้ยนดับ
อยู่เอ้ยกูบอกกอกเถินหัวจักบาทเด้
อิหยัง
เอาไปใส่ผิดคน
นี่
โมโหนะ
ได้ใจ
อยู่อย่ามาซูมกับนั่นน่ะบุ้ย
นะฮะเนาะ
หน้าสุดอีหลีเนาะ ยังบ่ได้อุ้ยอยู่ฮี่ก็แบบก็เป็นซี่ กล้องอยู่มันสดแห้งอีหลีเด้
ของจริง
ไอโฟน
เจอกล้อง มันต้องแข่งหน้ากันเนี่ย
อืม
มาพ้อเพื่อนสาวพี่น้อง มาพ้อเพื่อนสาวอยู่บ้านโนซีนะคะ อันขนาดบ้านนางอยู่ใกล้ๆนี่ข้อยยังได้ไปรับนางเด้อ
ตั้งแต่เป็นบ่าวอั่นเรียนน้ำกันพุ่นบ่
เป็นสาว
ก็คือว่าเขาเป็นบ่าวค่ะแท้
ใส่เวียดของกับปลอมไปซะนะ
ไม่ขั้นว่าแต่งหญิงแต่เด็กน้อยหน่อยทิดลุยเลย
เอ
ทิดลุย้
ย มึงแหงคัก
ทิดลุยแห่ง
เสื้อ
ไอเกม
มันหินเลยปะ
ไอ้แก้ว
ไอเกม
เออที่แรกอะกูสิไปครับอันบักเกมนะผู้ชายจะทำผู้ชายบ่แม่กันวะ
ผู้ใด
แล้วโว้
บอกว่า
คอยว่าโทรหาผู้ใดโทรหาบักเกมเอาแต่นั้นผู้ชายบ่แม่คอยว่า
เกมบ้านได้ปะเนี่ย
กับคนแห่ตัวเนาะ
ผู้ใดซื้อเกมมันแฮมอยู่
นี่
ฮะ ผู้ใดก่อน เกมใดวะ
ไอ้เจ้าไปใส่ว่าซั่นไอ้เจ้าไปใส่
ใครอะ
ตอนเลิกเจ้าเขาเป็น อีบิวน่ะหมู่ข่อยอีบิวน่ะน้อง
เออ
มาแล้วมาแล้วเหยียบ
เจ้า
เออเออ
มันซะเนาะ
เรียนเนาะไปถามว่าเอ้าไอ้เจ้าไปใส่เจ้ามีไอ้คนมีไอ้นี่ล่ะมีไอ้สองคนว่าซั่นอันผู้ใหญ่ซื่อไอ้เจมว่าซั่นเอาใส่ไอ้เจ้าเอา ว่าแล้วเป็นกระเทยตัวว่าซั่น
ผ้าหลานกูเป็นทอมเมีย ไม่อีบิวกับหัดเป็นทอมอยู่ข้าวหนึ่งเลย อีนุชผ้าอีบิวเป็นทอมก็รอบนึงเนี่ยเศร้าเป็น มันเป็นอย่างบะเนี่ย
เอาเป็นผู้หญิงคน
เฮ้ยตัว
เขาจะ
ตัวเฮ็ดหยังล่ะแม่
สวยหมองใด
นี่เล่านี่หัวต้องโผล่จากน้ำได้นี่
สวยหมองใดขอถาม
อุ้ยไต่หมอแบตมาเคยเราเป็นกบเป็นเขียด
สวย
สวยหมองใด
วะอีนี่ <laughs> ไต่หมอแบตใส่
ไปไต่พี่แม่เมลี่
เอาหมอแบบว่าไต่หาเมลี่
เออแม่นแม่
ไต่หมอ เวลาบอกก็จะไม่เหลือซองไฟใส่เหล้าเมีย
บ่ เมื่อกี้ขี่รถเขามาทางหน้าเนาะเพราะว่าอุ้ยงามงามดอกบัวว่าซั่นเนาะสางามงามม่วนเจ้าอยากโตนบ่แม่
อุ้ยมาบัวไหลอีหลีเด้อ
หลายอีหลีงามอีหลีเพราะว่าเจ้าคุ้นชินอยู่แถวนั้นเนาะ
เข้าไผ่ปะเนี่ย เออ
ของลุงเขาเจ้า
เบิ่งแล้วเวลาบอกก็จะไม่เหลือเรามักแบบซองไฟสายใส่จังสีนะ ใจอีหยังอีนวลมึงเกิดมา
ยังอก
มึงน่ะ
นั่น เยี่ยมว่าซั่นพุ่นว่า มื้อนี้ไม่อยู่ฮะ
ผู้ใดเป็นอย่างนี้แต่ไม่ได้เจ็บท้องจะไปเยี่ยมเป็นอย่าง
หอบฝังเอ้ย
อุ้ยมาดึงผมมันหลาย
ไม่อยู่ไม่กินข้าวแลงนำนะคะมื้อนี้อันย่างไก่ตัวใดมันสิแซ่บบ่คือสิฮ้องม่วนๆดอกว่าซั่น
ลวงหลายกู
เอาอีหลีลองฟังเสียงมันเด้อ
ไก่ดับไก่ดับ
ไก่สิดับ
มาย่ามใดก็กินแตะไก่
กินไก่
ไก่ไม่ยายนางห้อมดับละสู้จะมาดูเด้อสั่น
อีเมียว่าเต็มคอกเต็ม
ตอนนี้นี่ลุยลุกย่างไม่ได้แล้ว
เป็นหยัง
ปวดขา
เป็นหยังกูบ่ได้เป็นโรคเก้า
โอ้ยเป็นอย่างคือซ่อนหลายอันแต่นั่งกระไดเก้าอี้นั่น
เอาผู้ใดนั่นน่ะ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งนั่งกันคุยโทรศัพท์กับผู้บ่าว
เบอร์นี้เลยค่ะที่โทรกลับเนี่ยค่ะ
มื้อคืนนี่มันจะว่าห้องเหลือ จะว่า
ก็เนี่ยค่ะเบอร์หนูเอง
สาวเมลีรับโทรศัพท์พี่น้องคุยเบา
ฮัลโหล แล้วตัวเองชื่ออะไรอะคะ
อย่ามาหลับกับโทรกลับ
ชื่อ <chuckles> ชื่อก๊อตสุดหล่อชื่ออะไรนะคะขออีกรอบนึง <chuckles>
มันคือถ่ายคลิปเขาแต่คือถ่ายใหญ่นะแม่
<chuckles> ก๊อตสุดหล่อไอเอ๊ะตัวเอง
อุ้ยแข็งวันคนพี่บาท
ตัวเองอายุเท่าไหร่คะ
จนเธอได้สิขึ้นมาจากน้ำ
ประมาณเท่าไหร่นะคะ
แข็งแต่เป็นหนา
21 <chuckles> ตัวเองยังเรียนหรือว่าตอนนี้เป็นทหารคะ25ใช่ไหม
นั่นนะ
แล้วตัวเองไม่มีแฟนเหรอคะ จริงเหรอหรือ จะมั่นใจได้ไงว่าตัวเองโสดเขาจะไม่ได้คุยกับแฟนคนอื่นไงเขาไม่อยากคุยกับแฟนคนอื่นเขาไม่อยากเป็นคนบาปที่แบบไปแย่งแฟนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ตัวเองยกมือสามนิ้วขึ้นสาบานให้เขาดูก่อน จริง
ฮอดไปค่ะเนื้อย่างไป
อะไรนะ
ต้องฮอดแล้ว
น่ะนะ
ตัวเองส่งรูปในไลน์ไปให้เขาดูแล้วใช่ไหม จริงนะ มั่นใจจริงๆนะเขาไม่อยากคุยกับแฟนชาวบ้านนี้ไง
โอ้ยสิซูมอีหยัง
โอ้ยหลงเสียงหลงเสียง หลง
อย่าหัวแห้ง
ฮัลโหลตัวเองกินข้าวยังคะ แตงเติมตังค์โทรศัพท์ให้เขาหน่อย20 บาท ได้ค่ะ
เติมทำไม
อะไรนะ
เติมให้เขาเติมให้ทำไม
เขาอยากจะส่งรูปให้เขา แฟนเขาดูไง
จะได้กลับไปก็อีส่งรูปเด้อ
อุ้ย
มันไปแล้วเด้
อีหลี
อะไรนะคะ
อุ้ย
อะไรนะคะ ไม่มีเขายังโสดอยู่ ก็มีก็นี่ไงเขาคุยอยู่เพราะว่าเขาใช้สองเครื่องนี้ใช้สองคน
บอกเบอร์ผู้ชาย
ใช่ใช่
ผู้ใดที่อยากใจ
<chuckles> เต้งกินข้าวยังตอนเดี๋ยวเขาขอกินข้าวก่อนได้ไหมเขากินข้าวกับส้มตำกินกับไก่แล้วก็ <chuckles> ยังมีอะไรอีกบ้างไหมเยอะแยะเลยเขาเพิ่งกินได้สองสามคำเดี๋ยวเพื่อนแย่งกินหมดเขาจะกินไม่ทันเพื่อนโอเคไหมตัวเอง โอเคเดี๋ยวประมาณอีกประมาณสัก90 นาทีตัวเองค่อยโทรมาใหม่นะ
90 3 ชั่วโมง
ได้ค่ะ
เอาจะพุ่มเคิง
โอเค ค่ะโอเคขอบคุณมากนะคะ <chuckles> บ๊ายบายค่ะตัวเอง
เอาอี
เอาเสียง
หาหาให้กูเฮ็ดตัวนั้นตัวนี้เลยแบบแก๊กผู้ใดโทรมา
เมื่อไหร่อยู่แบบหันเนี่ย
กูก็ถามเนี่ยว่าโทรมาน่ะถามว่ามีแฟนหรอบ่จีบได้บ่โทรมาเบอร์กูแหม่
เมื่อย เอาแล้วคือสิบ่ฮู้ว่ามึงมีแฟนแล้ว
เออ
ถ้าเดี๋ยวไปเอาเบื่อมาหน้าเพจเนาะ
โอ้ย เอาเบอร์ในหน้าเพจเพราะว่าเบอร์มีแต่อยู่หน้าเพจ
อันกูง่องอะกูถามบางหันกูบ่ง่องคักปานใดดอกกูง่องมาเปิดแฟลชส่องใส่หน้ากูนี่กูง่องง่องจนว่าแสบตาบ่แล้วกูซูน
เอาคือเปลี่ยนเสียงคือว่าเว้าเสียงมังหัน
ว่าหันโอ๊ยเกียร์มันข้อนี่ข้อเกียร์มันแตกว่าหันนั่นเสียงเลเวล8บีบเป็นบีบโลด8
เอาไปกัน
ฮัลโหลพี่แอลสวัสดีค่ะ
เอาทิชชู่ให้นางนะเอาทิชชู่นางนะ
พ่ออยู่มาซ้ำนี่
เป็นหยัง ยุย
อยู่พุ่น
มันแมันเซ็ต
อ๋อบอกเส้นหยังสั่น
มันแมันขี่หยอด
โอ้ยยุย เอาแนวสีดก้นสีดเอา
พี่น้องพี่น้องเป็นคุยเบาประมาณนี้นะคะถ้าไปเล่นใหม่ก็ประมาณนี้พี่น้อง
โมโห ยุยบ่เคยแลนมิแต่ยุยแลนอียุยแลนไม่ให้หมูกินนั่งอยู่ซื่อ
กระจะของข้าวตะกี้กระจะของบอ
<laughs> ยุยยุยยุย
ยุ้ยก็อยากได้แบบนี้แลนให้กูแน่โลด
ยุยยุย กับหมูบ่งามเนาะก็ได้หมูงามเสียเนาะ
ลากแขนมาให้แล้วก็ไล่กูหนีบ้าน
เอาก็ไล่หนีไปหาแลนเอาใหม่อื่นล่ะเนาะหมูแลนใหม่บ่ได้ก็ต้องให้หมูแลนให้สิคะ
ไม่ล้างห้องน้ำเรียกกับเปลี่ยนตัวบ่
เอาก็หัวกันแต่
<laughs> แลนของน้ำวัดบ่ <laughs> ของน้ำวัด <laughs> ยุย สุดสีเหลือง <laughs> สุดสีเหลืองเนาะ
อันนั้นพระแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาเบิ่งผิดบ่ ใส่เสื้อเหลืองมันใส่เสื้อเหลืองใส่ตัวใส่เหลืองเบิดสุดนะกูงง
ใส่หมวกแล้ว
อีเทื่อยอีแตงลากแขนปุ่นอีเทื่อลากแขนของน้ำเด้อ
โอ้ขายแล้วหนึ่ง
เจอกาสกีแห่งมักค่ะ
ของน้ำดับหนึ่งโดดอุ้ยน้ำชา